สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่
รายการ
เกมจูงควาย
เฮ้ มึงนายเบนงี้เลย
วันนี้นะครับเราเล่นกันทั้งหมด8ท่านในตัวครับ
คือตามนี้เลย
ตามเดิมครับเกมจูงควายวันนี้เราจะพิเศษหนึ่งก็คือเราจะมีบทบาทหรือว่ามีโลสอดแทรกอยู่กติกาเป็นไงไปดูครับ
กติกาเกม Undercover ผู้เล่นจะสามารถเป็นได้ทั้งคนธรรมดา Undercover และ Mr. White โดยผู้เล่นจะได้รับคำปริศนาของตนเอง คนธรรมดาจะได้คำเดียวกันทั้งหมด Undercover จะได้คำที่ใกล้เคียงกับคนธรรมดา ส่วน Mr. White จะไม่ได้คำใดๆเลย ผู้เล่นจะต้องให้คำใบ้เกี่ยวกับคำปริศนาของตนเอง Mr. White จะต้องใช้ไหวพริบในการคาดเดาคำปริศนาของผู้เล่นคนอื่นในแต่ละรอบจะมีการโหวต โดยผู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดจะต้องออกจากเกมทันที และจะต้องเปิดเผยบทบาทของตน คนธรรมดาจะชนะได้ก็ต่อเมื่อ Undercover ออกจากเกมจนหมด แต่ถ้า Undercover เหลือจำนวนเท่ากับคนธรรมดา Undercover ก็จะเป็นฝ่ายชนะ Mr. White จะชนะได้ก็ต่อเมื่อถูกโหวตออก และสามารถทายคำปริศนาของคนธรรมดาได้ถูกต้อง
Undercover Roleplay Character Undercover Roleplay ผีน้อยยังโหวตได้แม้จะตกรอบไปแล้ว ผีหลอกวิญญาณหลอน คู่รักคู่รักจะรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งถูกโหวตให้ตกรอบ คู่รักอีกคนจะต้องตกรอบไปด้วยเศร้าจัง เทพีแห่งความยุติธรรม ในกรณีที่มีคนโหวตเท่ากัน จะเป็นคนตัดสินใจว่าใครจะตกรอบ แม้จะตกรอบแล้ว ยังตัดสินใจได้นะมิสเตอร์มีมในแต่ละรอบจะมีหนึ่งคนที่ต้องอธิบายคำใบ้โดยใช้ท่าทางเพียงเท่านั้น แล้วถ้าโดนจะใบ้ยังไงเนี่ย The Falafel Vendor สามารถป้องกันผู้เล่นได้หนึ่งครั้ง ถ้าผู้เล่นนั้นโดนโหวตให้ตกรอบ จะต้องเริ่มทายคำกันใหม่อีกหนึ่งรอบ ผู้ล่าล้างแค้น เมื่อคุณตกรอบสามารถเลือกให้ผู้เล่นหนึ่งคนตกรอบไปกับคุณได้ ได้เวลาล้างแค้นแล้ว ว้าว
เป็นประมาณนี้ครับ
กติกาเป็นอย่างนี้ ใครเริ่มคนแรก ดูเลยครับ หมูคุณหมูเริ่มคนแรก
ไอชิน
เฮ้ยเดี๋ยว สาย สายปะเนี่ยสายบอสาย ใช่สาย
ขำอะไรขำอะไรขำอะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไร
คนจะจับมือกันขำอะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง
ขำไม่ว่าคือมึงจับไม่ว่าหรอกแต่มึงถูเหมือน feel แฟนมาก
มึงอ๋อมึงแสดงเหรอมึงแสดงแล้วเหรอแต่แรกเลยเหรอ
กูไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร
คู่รักเหรอ
คู่รักเหรอ
ไอ้เหี้ยคู่รักนี่หว่า
มึงทำทำไม แล้วกูคู่กับไอ้ชินแม่งเอ้ยมันพร้อมเป็นควายเดินจูงแบบโอ้ได้เลย
คู่เป็นควายมึงจะรู้สึกไง
ก็เป็นควายด้วยกัน
ลองดู
เอางี้ผมยังไม่ต้องใบ้ครับดูจากโงเ่เฮงเนี่ยผมว่ามิสเตอร์ไวท์คือไอ้บอล
ให้กูเริ่มคนแรกไหม
เฮ้ย
ตอนนี้เทพีคือบอลมิสเตอร์มีมคือนัทครับหมูคนแรกเริ่ม
ยาวค่ะ
โอ้มิสเตอร์ไวท์งงแน่มิสเตอร์ไวท์งงแน่คำแรกเดาไม่ถูกแล้วมิสเตอร์ไวท์
จริง
เขียว
เขียวยาว
ฮ่า
ซ้ายซ้าย
ว้าว
สองมือกราบลงที่ตรงตักแม่
เอาเพลงไหนกันแน่
น่าร้องว่าอะไร
สองมือกลับลงที่ตรงตักแม่ใช่ไหม ชิน
แปลก
เฮ้ย ทำไมมันคิดดีๆคิดดีๆมันมีอยู่ในนั้น
โรนัลโดอ้วน
ไอบอล
เปียก เปียก
แม่งตะลึงตั้งแต่โรนัลโดอ้วนกูละ
เขามึงโดนวะ
เปียกอะ
แล้ว
เนี่ยกอดเปียก
อ๋อตึม
กอดเปียก
มึงพูดได้พูดได้ จะทำท่าไหมล่ะ
ติดท็อป
ของกู อ่ะ นาคอนด้าอ๋อ พูดด้วยกันไหมล่ะก็ด้วยกันไหมล่ะ
วันนี้
เปียกกลัวเปียก
เปียก
เปียกแม่งแปลก
เปียกเปียกแหละ
ลงไปมันตุ้มเลยเว้ย
แล้วใช้คำ
โอเคแล้วก็สองมือกลับลงก็แปลก
สองมือกลับลงไม่แปลกเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวอธิบาย
โอเคได้
โดอ้วนอ่ะพูดเดียวกัน1 2 3หน่วยเนี่ย
หนูมี
3หน่วยเนี่ย
พี่เติ้ลหนูมีคำจริงๆ
ตึ้มเนี่ยอะไรเหี้ย
เดี๋ยวพี่หมูออกไปก่อน
ยาวเฉีย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็กูได้คำที่ดี เปียก
มีใครเข้าใจอนาคอนด้าบ้างมีใครยกมือลองยกมือถ้าแม่งเกิน3กูว่ากูใช่คนธรรมดา1 2 3อนาคอนด้า
เห็นไหม
โอ้โห ไอคนที่มึงบอกเดี๋ยวอธิบายเนี่ยนิ่ง
อนาคอนด้าไม่เข้าใจเหรอ
สบายเฮ่เลยอ่ะ
ไม่
โอ้ยจับได้แล้วเอาเปียกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวนะไอ้จะเล่นทีมแล้วนะเขาเล่นทีมแล้วนะ
มาพร้อมยัง
เรายึดไว้เปล่าของเราอ่ะ
ทุกคนอ่ะยังยึดไว้แหละยังไม่มั่นใจตัวเองเลย
เรายึดไว้เปล่า
3คนยังลังเลกันอยู่เลย
อะไรอ่ะ
มันต้องรออีกตาเลยมันงง
เอาเลยเอาเลย
ชี้เลยเดี๋ยวมันรู้ไปไอ้บอลก่อน
ไม่ ไอชินโอ้โหเพ่งจิ้มมาเลยอ่ะจิ้มแบบไม่มีเหตุผลไม่อะไรเลย
ไอบอลมีคำ
กูมีคำ
กูว่า แต่ไอ้บอลพูดมาอย่างมันนี่ไงแล้วค่อยเปลี่ยนแปลว่า undercover มันต้องได้คำอะไรที่มีการอะไรแล้วเปลี่ยน
โอ้แสดงว่า3คนนั้นใช่เลยนะ
ใช่กูว่านัด
เอานัดก่อนแล้วกันมา1 2 3นัด
เขาทำไปแล้วยังไง
โอ้โห
เบ๊ะ
ตึม
ยากจัด
ไอบอลเข้าใจไอบอลเข้าใจบอลเข้าใจ
ไปกูไหม
ใครกลัว
ไปซะไปใส่รูแล้วลูกหลอดไปใส่รูแล้วลูกหลอด
โอ้โลสะบัดเลยอ่ะ
โอเคครับ
ป้องกันผู้เล่นได้หนึ่งครั้ง
มึงป้องกันใคร
ป้องกันทรายไหม
ป้องกันทรายอ่ะที่เมื่อกี้นัดได้โลที่มีชื่อว่า
ผู้ล่าล้างแค้น
ผู้ล่าล้างแค้นก็คือแค้นใครแค้นพี่เติ้ลเอาไปด้วยกัน
จะไม่แค้นได้ไงทำท่านี้บึ้มอยู่เดียวบึ้มเอาไหม
เอาไหมไปอยู่ใคร
เติ้ล
อ๋อบอกโล
บอกปกป้องสายไว้แล้วก็หมูเติ้ลเป็นคนธรรมดา
โอเคละกูจับได้ละ
บอลคือมิสเตอร์มีมค่ะ
โอ้ยพอปรีน
Undercover ชัวร์มันเข้าใจอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีใครเข้าใจอ่ะ
ไม่มีโอกาส
นับไปเลยนับไปเลย1 2 3
ไม่ใช่หนู
เออพี่หมู
พี่หมูก่อนเลยดีกว่า
ใครใบ้คนแรกเล่าก็เต้นตามเกมไปที่หมูพี่หมูคนแรกครับ
แบกิว
โอเคมาพี่สมัคร
แรงแรงแรงนกแก้วไอ้สัตว์เหี้ยนี่ชอบทำนั่งงงเดี๋ยวแม่งโดนไปด้วยเลยเหี้ยเดี๋ยวกูตายสัตว์
มึงก็ไม่ใช่มีจะมีมึงจะใบหาพ่อมึง งงมากเลย
กูตื่นเต้นกูกลัว
น้ำ
กิน
ปลา
บอล ไอ้คุย ออกอยู่แล้วอ่ะออก
มึงยาวอันนั้นจริงๆเหรอ ไม้ไผ่
ไอ้อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอเค
กว้างขวางกว้างขวาง
กว้างขวาง
ก็กว้างกว้างจริงๆก็กว้างขวางจริง
ๆทรายคำแรกนี่ก็แปลกแล้วนะจริงๆควรชี้แล้ว เอาไอ้บอก่อนดีกว่า ผมว่าเอาไอ้บอก่อนดีกว่าทุกคนเห็นตามกันไหม
นี่
มีใครคัดค้านไหม
ตาม leader ไปตาม leader ไปตายก็ต้องตาย
เกมต้องหา
เอามีดมากูกำลังดี
เฮ้ยต้องพูด
อย่าพูดมิสเตอร์เมเม่
กูไม่ตายเป็นวิญญาณเกิดมาแล้วเหรอ
พูดเลย
พูดมากบอก
เมเม่ที่อะไรกูมิสเตอร์เมมอี
หมอเมมอี
เอา
โบทใครมาสุดใจกับขวายขวานะ
ซ้ำค้างไว้ครับค้างไว้
ที่ใครเอ่ย
ชี้ฟ้า
ชี้ฟ้า
โอเค
ใครเอ่ย
ชี้ฟ้าเหมือนกัน
ชี้ฟ้า
ไอบอลไป3
ไอบอลไป3
ไอบอลคือ Undercover ครับ
ว้าว
แล้วดูมีมกูนะ
ไม่มึงไม่มีทางลากใครมึง no role
No role ไม่ no role
ทรายคือมิสเตอร์มีมคนแรกคือไอจี้
จี้
ข้างๆป่า
ฮะ
จะไปรู้ไหมล่ะ
ใกล้ท็อป
ข้างๆปะไอ้ยี่มาถาม ไม่รู้อ่ะจบแล้วหมู
จระเข้ค่ะ
จระเข้หมูเลยครับสอง
อย่าไปทำพี่เขาดีเลยครับพี่เขา
หมวดได้เท่ากันละกันหนึ่งสัตว์กูจะเข้าเกมไปเลย
เฮ้ยไอบอลตายแล้วยังใช้ได้ปะใช้ได้ไปจนถึงตาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บติดตัวไว้เลย
ไอ้พวกเปียก
อ๋อตกรอบไปยังตัดใจ
เดี๋ยวมึงได้ตู
ครับ
ลิ้นจี่
มึงยากนะเดี๋ยวกูชี้มึง
ลิ้นจี่แก้วหนึ่งครับไอ้สัตว์
เข้าใจยัง น้องทราย
บายบาย
อ่า
9 9
จบแล้ว <laughs> จับได้แล้ว
เจอแล้ว
รู้แล้วคำว่าอะไร
เจอแล้ว
ของผมเหรอ ขมสัตว์
นี่ต้องมีสิวะ
ไอ้นี่ได้ Netflix
หมดแล้วนี่
หมดแล้ว เอาใครดี leader
leader ต้องฟังผมนะ
ครับจาน
สองมือกราบลงเนี่ยมันแปลก
นี่สองมือกราบลง
ตั้งแต่แรกอะ
เดี๋ยวผมส่งเขาไปร้องเพลงเลยดีกว่า
ผมจะชี้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ากลัวแตกแถวพวกคุณ
เรามาตอนควายเข้าคอก
อีกอะ แล้วทุกคนว่าไงจี้ว่าไง
เอ้ยโอ้ย ไอ้จี้เลยกับ
นี่คือคนต่อไปที่จะต้อง
มันไม่ได้คือคนต่อไปในใจมันคือสวย
พี่บอลก็รู้
จี้จะอื้อทำไมอ่ะ
โอเค
บ้าชี้นะ
ครับ
เฮ้ยเลือกกันดีๆไปกันดีๆ
1
1 2 3
จบละ <laughs> จับได้แล้ว
เจอแล้ว
รู้แล้วคำว่าอะไร
เจอแล้ว
ใช้ได้ไปจนถึงตาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บติดตัวไว้เลย
ไอ้พวกเปียก
ตกรอบเรื่องตัดใจ
เดี๋ยวมึงได้
เรามาตอนถ่ายเข้าคอก
อีกอะ แล้วทุกคนว่าไงจี้ว่าไง
เอ้ย ไอ้จี้เลยอะ
เฮ้ยเลือกกันดีๆไปกันดีๆโหวตให้เท่ากันละกันไอ้สัตว์กูจะเข้าเกม
อันนี้ดิมิสเตอร์เมเม่
ไปหมดพี่ชาย
สามคน
สามคน
ดีพี่ชิน
ดีนะพวกมึงไม่แตกแถวกูตายเลยนะ
Undercover
พี่สายปะ
ใช่ค่ะ
โลอะไร
โนโล นอกจากไม่มีบทบาทแล้ว ยังไม่
พอแล้วพอแล้วประมาณนี้
โนโล
แม่งโนโลหมดเลยอ่ะ เนาะ
เอาพูดถึงกันที่คุยกันแล้ว แม่งคุยหลาเลย ใครคือพวกมึงอีกคนวะใครคือพวกมึง
มึงเข้าใจใครกันนะไอ้จี้ยิ้มฟันจะแตกเลย
อันนี้ไล่มองหน้าทีคนดิ
อะไรนะ
กูอยากเห็น react หน้ามึงอะไล่มองหน้าทีคนไล่มาจะครบ
โอ้ไอ้กาแฟไข่นก
อันนี้ไม่จะไว้นะไม่จะไว้
โอเคมอจี้มอจี้ เมื่อกี้คือพิรุธป่ะไม่
ไม่
อะ
ปกติ
อะไรนะมองเติ้ลมองเติ้ล
มองหมู มองหมัก มองซ้ายชิน อ๋อป้าย สี
ป้าย
ไอ้เหี้ยวงแคสไอ้สัตว์
ใครก่อน
มึงไง
อ๋อผมป้ายเหรอ
ไม่ต้องมีท่าต้องมีเมียท่า
ต้องมีปากเหรอ
อ๋อมันทำให้เหมือนหุ่นไง
ไหลเชี่ยว
โอ้ยมันยืนยันอ่ะไอ้จี้มันยืนยัน
มึงจะให้ถูกต้องเลยว่าคำนี้
ไอ้จี้มันยืนยันคำเดิม
ไม่แปลพักไม่อะไรเลยทีกูแบบแน่น
แน่น
ไปยังไงอย่างนั้นชูเก้าก็เก้า
คำนี้กูถูกต้อง
ขายกาแฟในปั๊ม กูเอาเต้นออกมาแล้วนะ
ทำไง หมูความฝันหมูป่ะหรือว่า อยู่
เขาพูดว่าอะไร
เขาเล่นเกมมันอยู่หมูอะ
ขายกาแฟอยู่ในปั๊ม
อยากขายกาแฟในปั๊ม หมู
ความฝัน
หมูอยากขายกาแฟในปั๊มอะไรเขาเล่นเร็วครับ
ต่อไปพี่หมัก
ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
อุ้ยแห้งซะงั้นนะ
แห้งเลย
ทะเลทรายเหรอ
โอ้ยบิ้วใหญ่เลยเฮียไปจี้ไหม
ไม่เอายังไม่ใช่หนูจริง
เฮ้ย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
หนึ่ง
เอาหนึ่ง สองสาม เย้ไอ้จี้แหม
มีกี่นิ้ว
มันสาดเลยนะมันสาดนะ Undercover
จบเกม
พี่หมูเป็น role no role นะครับส่วนผมกับชินเป็น
คู่รัก
กัน
สรุปนะครับคือคนธรรมดาเป็นฝ่ายชนะนะครับ คนธรรมดามีผมหนึ่งสมัครพี่หมู
เติ้ล
สายด้วย
แล้วพี่บอลนะครับ
ไม่
น้องสายไม่ใช่
ได้คำว่าอะไรนะ
ฮะ
อเมซอน
อเมซอน
แม่น้ำอเมซอน
นี่แม่น้ำนายโอ้โหบอกชัดขนาดนี้
น้ำตก
แล้วมึงไม่เข้าใจกูได้ไงว่ากูบอกว่าสองมือกลับลงที่ตรงตักแม่
แม่คือแม่น้ำ
แม่น้ำไง
ไอ้นี่มันเลือกจี้กูเลยไม่สนใจอะไรแล้ว
มึงแปลกมัน
ไอ้หมักจำคำผิดด้วย
แม่น้ำลงไป
ไอ้หมักจำเป็นคำว่าป่าเมซอน
ใช่
บอกว่าน้ำแห้งพ่อผู้ป่าเมซอน
กูลืม
คือตอนแรกอ่ะมันได้คำแต่ไม่รู้ว่าใครทีมใคร ใครยังงงอยู่
ก็อย่าหลาอย่าหลาอย่าเปิดตัวแรง
ของผมแค่แบบโดอ้วนแล้วไข่อ๋อ
กูรู้แล้วว่ากูไม่ใช่แน่นอน
พอมึงโดอ้วน
ไอ้หมักงงหมักไม่ดูบอลบราซิล
บราซิล
บราซิลอ๋อมันคืออยู่
เดาไม่ถูกเลยตอบไปน้ำตก แบบทึ่มอ่ะ
อ่ะโอเคครับ
ครับ
ตาต่อไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไม่มีโล
เอาแบบไม่มีโลนะ
แบบไม่มีโล
ใครคนแรก
ชิน
หายแล้วทำไมกูอยู่ในเหลี่ยมที่กูจะโดน
มันอยู่ตรงนั้นพอดี กูก็ด้วยนี่หว่าไป
ชินคำว่าอะไรคำที่มึงเลือกที่จะใบ้ออกมาหนึ่งคำอ่ะที่มึงจะอยากให้ทุกคนรู้ว่ามึงตัวมึงรอดไปได้ในครั้งนี้และจะทำให้มึงไม่ต้องถูกโหวตคำนั้น
รู้เลย
ไม่มีเว้นให้
ไม่พักให้เขาเลยอ่ะ
มึงพูดอะไรนะ
คำว่าอะไรเร็วๆถะเร็วๆถะมึงกับพิรุธแรงนี่อ่ะ
คนแรกพี่ไม่เป็นไรหรอก
มึงใบยากพูดใบยากมากเลย
อุ้ยเสียวเลย
เร็วเร็ว
มา
คนเยอะ
กว้าง
ไอ้บอล
กว้างมาก
กว้างไว้
ว่าแต่กูไอ้เหี้ยคิดนาน ไอ้พ่อนักกล้าม
กูไม่ได้บอกมึงคิดนานกูบอกมึงพูดเยอะ โก้ โก้ โก้
โก้
1 2 3
นี่ก็ลั่นเหมือนกัน
ไม่กูไม่ได้ลั่นกูฮะ
หัวเราะสามคนเลยอ่ะให้กูเดานะ cover cover cover
แล้วนี่มิสเตอร์ไวท์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อนี่
ไอ้นั้นนะ
จะเล่นเกมนี้มาเปลืองหน้าอ่ะ
ต่างประเทศต่างประเทศ
ต่างประเทศ อ่ะ
บ้าน
ฮะ
บ้าน หนูมีคำพี่มีคำ บ้าน
บ้านบ้าน
เหมือนในนี้ปะ เมื่อกี้
บ้าน
บ้านบ้านเลย
มีคำจริงๆลองดู
กูวะ
มึงอะไร
3 cover งั้น1 2 3 4ต้องเป็นคนเพราะนั้นอะคำที่ผมก็สื่อสารไปที่สามคนนี้ถ้าสามคนเนี้ย ผมเลือกข้างเลยนะผมแบบเดาแบบ
ฮูด
รักเลยอะรักเลยอะ รักเลยอะ
งง งง
ไม่
งง
มึงดูข้างๆมึงด้วย
งง
เออพออ่ะ
มากมาย
โอ้โหเอาไงกับคนสองคนนี้
คนเยอะ
คนเยอะแล้วมากมายค่ะ
เอาอย่างนี้กูจับคู่มึงดีกว่ากูจะน้ำตาคออยู่ข้างๆมึงเสมอ
ตามึงอะ
ตั้น
งั้นกูนะ เท็กซัส
ไม่ใช่หนู
รอบ้านซะเลยไหม เอาให้คาบ้านก่อนเลยไหม ก่อนที่เราจะ
มากมาย
มากมายแต่นี้มากมายนะ
มากมายกับไอ้โก้เนี่ยแม่งแปลก
อ่ะเล่นกูอีกอะไอ้เหี้ยเนี่ยตั้งแต่
วะมากมาย
ๆว่าโก้กูว่าโก้หาจับคู่ไอ้โก้เลย
ชินพูดอะไรนะ
อะไรไม่รู้กูหา
คนเยอะ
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 มึงแล้วมึงไม่งงฮูดไอเติ้ลเหรอ
คือไอเนี่ยมึงเป็นอะไรวะมึงเป็นอะไรกับเก้าอี้ตรงข้ามป่ะไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องใส่เหรอกูถามจริงมึงแม่งไม่เคย มึงไม่ได้มึงแม่งไม่เคย
เนี่ยคนมันไม่เคย
เหี้ยอะไรกู
กีฬา
เหี้ยอะไรพูดวะแต่ล่อโก้ซะแล้ว
เอาใครอ่ะ
เอามากมายหรือบ้าน
มากมาย
ก่อนที่จะตีกัน
มากมาย
มากมายก่อนก็ได้
มีข้อแก้ต่าง
ตอบเลยเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
พี่หมู เฮ้ยพี่หมูอย่าไปยอมพี่หมู
นี่โอ้โห
เข้าไปมันก็ตาย
เอาไปนะ
เอากันหมดเลยดีกว่า
ยากจริงคำนี้
ยากจริงยาก
เอาไว้ออกก่อน1 2 3
นั่นแหละ พี่เปิดการ์ดมาเลย
ไม่ใช่ไม่มีลง
มือสั่นโลกอ่ะตั้งแต่ได้ไว้แล้วอะ เก่งอ่ะเก่งมั้งแต่
อยากจะลองนี่ปะล่ะคอม
อ้าว เสียใจด้วยสรุปคือคุณหมูเป็นมิสเตอร์ไวท์
ครับแล้วก็ตอบผิด
ตอบผิดไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกนะว่าคำไหนอ่ะ
อ่ะ
ผมเป็นคนแรก 10 ล้อเป็นตันตัน10 ล้อเป็นตัน
ไอ้ นี้ต้องเคยดูสารคดีนะ
เมืองนั้นมันเป็นไง
ได้ได้
นาซา
นาซาไอชิน
เนสเล่
เนสเล่
วออะไรได้ไหมวอเวอร์
อ่ะบอลบอลบอล
เล่อะไรเหี้ย ไอ้สัส
เฮียตอนแรกก็มาคนเยอะ
เออ เออคนเยอะไหมคนไปล็อกกินไอติมเหรอ
ไอบอลบอลนะ
เอาคนโก้สิ
นะคนโก้ขอคนโก้
กูอยากรู้ว่าใคร ใครพวกกู แล้วพยายามแบบคุกกี้คุกกี้ไปฝั่งนู้นอ่ะ เออ
เนียนอะ เฮียเนียนอะ
ไม่ชินเนอะ
เออ เอาดิ เปิดตัวมาได้สัตว์
มึงอะไรจะตายแล้ว
ก็ได้
อ่าบอล
เออเฮียโว้ สนุกกันไป
อ่ะ
มีรถ
มีรสช็อกโกแลต อ่ะ
อันนี้หนูใบ้เพราะว่าหนูไม่เข้าใจคำนะชาลิปตัน
เออ ชาลิปตัน โอ้ chicken
นี่ นี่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 
มาโหวต ชินก่อนเลยป่ะ
เอออย่ามาหนึ่งดิ
โอ้ยชินก่อน
กูว่าเอาไอ้โก้ออกก่อน
มึงไม่สนใจคำเมื่อกี้กูเลย มึงมาเล่นโก้เนี่ย
มึงรู้ไหม
รู้
อีห่าแล้วมึงทำมันจะโหวตมันเพื่อ
รู้รู้รู้ กูพยายามแบบ ไม่รู้กูจะเนียนข้างไหนดี กูไม่รู้กูจะเนียนข้างไหนดี
ออกอะ
ฮะ
เอามึงออก
แต่กูเข้าใจพี่โก้นะ
เฮ้ยเอาโหวตมึงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้กูทำไม
เออ
กูทำไม
เอาเหรอ
มึงกลับอ่ะ
แล้วมึงเข้าใจเต้นไหมฮูดอ่ะ
เดี๋ยว
ใส่ฮูดอ่ะ
ไม่รู้แต่คำสองกูว่าไก่ทอดกูว่าไก่ทอดเท็กซัสกูคุ้นๆในใจทอดเท็กซัสแน่นอน
chicken ไก่ทอดกูพูด chicken ไก่ทอด
ไก่ทอดเท็กซัส
chicken
ไม่รู้
ไอ้นี่พูดเอง
แต่ไอ้หมักคำแรกกูเลยไปตามมันมึงอะไรนะคำแรกอะไร
เออ มึงเริ่ม
คำแรกกูสตัน
เออกูก็ไปทางเนสเล่เข้าไปอากาศจะไปวอชิงตัน แต่กูไม่รู้ตอนเนี้ยกูสับสนตัวเองว่ากูจะจูงฝั่งนี้หรือจูงฝั่งนี้ดี
มึงแค่ว่าจูงกูเหรอ มึงแทงกูแล้ว
กูเลยจะฆ่าไอ้บอล
เอาชิ้นก่อนเลย
แล้วถ้าเกิดมึงที่โก้มึงอยู่ข้างเดียวกูมึงอย่าบอกกู กูจริงๆ
เห็นไหม
อ๋อ กูรู้ undercover แล้ว
ไม่ได้
โอเคโอเค
ถ้ามึงเข้าใจเที่ยงกูได้กูพูดเดียวกับมึงแน่นอนพูดเดียวกับมึงแน่นอนมึง
คนนั้นน่ะ อย่าฆ่ากู
เออกูจะไม่ฆ่ามึงถ้าเกิด
เนียน
ตามใจไปไขว่คว้า
งั้นเอาบอลปะตามมึงตอนแรก
ไม่เอาบอลละบ้าน
บ้าน
จี้ทุกคน
เฮ้ยจี้เอาบอลนะ เออหนึ่ง
จี้จี้
จี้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 
หนึ่ง
จี้จี้
หนึ่ง
สอง
สอง
จี้
นี่ชัดเลยสัตว์
หนึ่งสอง
เฮ้ยไม่ชัดจัดเลยอ่ะ คือโจรออกมาสวมห้องแล้วอ่ะ บอกเป็นโจรมาจ้า
กูโดนจับคนเดียวอ่ะ กูโดนจับคนเดียวตอนแรก
ไม่เท่าไหร่ไอ้ชินเข้าไปในคุกบอกเฮ้ยเพื่อนผมอีกสองคนก็หัวเราะ
ไอ้บอก
Undercover เอาละวะเฮ้ย
Undercover นัดคนแรกนะคนแรก
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูได้คำเหมือนพวกมึง
เอาดิลองพูดมาสิ
บอสตัน
บอสตันโอเค โหชัดเลย จี้
เอาชัดเลยไหม
ไม่ต้องชัดหรอกมึงชัดอยู่แล้ว
ง่วง
ง่วง
เออง่วงใบ
อ๋อ
ง่วง
กู โอ้ย
อ๋อเป็นคนไทยโอ้ไห
เออ
โอ้ไห
โอ้ไฮ โอ้ไฮโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้มีหลายใบโอ้ไหโอ้ไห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 
เออ
ของกู
เออ
ฮูสตัน
ปารีสฮิลตัน
เอากูอ่ะคริสเตียโนโรนัลโด
ไม่ใช่โรนัลโดอ้วนอะไรใช่ไหม
เฮียปวดอะไรแม่งก็กูก็แพ้
หนึ่ง ใครอ่ะ
นั่นก่อนก็ได้นั่นก่อนก็ได้
บ้านนะบ้านบ้านนะบ้านนะ
ไอ้จี้กับนัทนะ
เดี๋ยวมึงพยายามโหวตแยกกัน มาฝั่งกูสองคนอ๋อมันไม่ได้พลาดแล้วกูโหวตจี้ตายโอเค
ได้
หนึ่ง
สองกูพยายามแบบไม่รู้กูจะเนียนข้างไหนดี
มึงแค่ว่าจูงกูเหรอมึงแทงกูแล้ว
กูเลยจะฆ่าไอ้บอล
เอาชิ้นก่อน
แล้วถ้าเกิดมึงนี่โก้มึงอยู่แค่เดียวกูมึงจะบอกกูจริงๆ ชัดเลยสัตว์
หนึ่งสอง
เฮ้ยไม่ชัดจัด
เจ๊
เจ๊
<laughs>
มันเก็บมึงไว้คนสุดท้ายอ่ะจิน
มึงสบายใจไหมวะ
อยู่ไปยาว
เดี๋ยวเนี่ย
มึงจะโหวตกูทำไม
รถตำรวจจะไม่ออกแล้วมึงจี้กูไป
Undercover โดนจับได้นะครับ
เร็วๆไอ้จี้คนแรกเลยมา
ตั้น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  คุณจะใบ้อะไรแล้ว
กูก็เหยาหมิง
เฮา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 
ห่อห่อไปเลยมึง
หิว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 
หิวหิว
ชิน
ชิคาโก้
ชัดเจน
หนึ่งสอง
ไอ้จี้บ้าน
เชี่ยบ้านแตกสุดแล้วอ่ะ
Undercover ถูกจับได้นะครับตอนนี้ประชาชนชนะ
ฮาโบ
ประชาชนได้คำว่า
ฮูสตัน
Undercover ได้คำว่า
ชิคาโก
ที่ฮาโฮ
เออที่ฮาโฮ
พี่หมูตอบว่า
ต่างประเทศค่ะ
ต่างประเทศ
ฟังมาก
หวันเลยอะโจรเจอเรวัตอะเมื่อกี้ไอ้หนู
ไอ้หนู
ชี้หมดเลยอะ
เอ็งบอกน้ามาเดี๋ยวนี้นะ
โหวตงั้นเอ้ยถ้าไม่รู้โหวตนะถ้าไม่รู้โหวตนะจับมึงติดคุกคนเดียวนะไม่ใช่ไอ้นี่
มึงอันนี้ก็คือมึงก็จูงควายเหมือนกันนะ
ไม่กูก็ลังเลว่าอ้าวไอ้เหี้ยเติ้ลเป็นพวกอีกคนนึงแม่งสี่แล้วอ่ะพวกมึงมั่วแล้วโดยเติ้ล
ปลอมตัว
แม่งก็ปลอมซ้อนปลอม
ปลอมซ้อนปลอม ปลอมตำรวจอะเป็นตำรวจมันมาอยู่ดงโจรอะ
ก็ได้คำว่าฮูดมาก็จบแล้ว
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
กับ Undercover เกมจูงควาย